สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอิงอิงมีสะดุ้งหลังแคนดี้รากแก่นไม่อยู่เฉลยโพสต์ระเบิดกลางไอจีแท็กถึงธัญญ่าช่วยประจานเมียน้อยถ้าน่าจะบางขนาดนี้โดยหลังจากสาวธัญญ่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก็มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยแห่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักรวมไปถึงแคนดี้รากแก่นที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความของสาวธัญญ่าพร้อมแคปชั่นว่าพี่ย่าคือที่สุดนับถือใจพี่มากๆยิ่งเห็นแบบนี้ยิ่งหลงรักไปใหญ่ใครได้เป็นคนของหัวใจพี่ย่าคือโชคดีสุดๆขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้พี่นะคะและขอฝากไปถึงน้องคนนั้นว่าน้องพลาดแล้วค่ะที่อยากมีตัวตนสถาบันเมียน้อยถ้าอยู่ให้เป็นจะอยู่ได้นานแฮชแท็กพี่ย่ากล่าวไว้แถมยังแชร์คลิปที่สาวธัญญ่าไปออกสัมภาษณ์พร้อมข้อความว่าพี่ย่าฟาดนิ่มๆแต่เจ็บจี๊ดขนาดเราไม่ใช่คนโดนพูดถึงยังสะดุ้งก็หวังว่าคนที่ถูกพูดถึงจะรู้สึกอะไรบ้างถ้าน่าจะบางมั่งก็คงจะรู้สึกชาไม่น้อยพี่ย่าฟาดมากสรุปคือเธอไม่ใช่คนเดียวที่ดูแลสามีพี่ย่าและอย่าคิดมาเทียบฉันแก้วแฮชแท็กทีมพี่ย่าขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ